คำเตือน เด็กและสตรีมีครรภ์รวมถึงคนชราโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเพราะเนื้อหาภายในคลิปอาจจะมีคำหยาบคาย
โอเคหลังจากผมตายครับ เราต้องมาเกิดใหม่ หวังว่าเราจะเกิดที่ที่ใกล้กับที่เดิม นะ เซิร์ฟไม่มีเหี้ย โอเค คลิปเราจะไม่นานนะจะสั้นๆประมาณ10 นาทีเท่านั้น10 กว่านาทีแม่งถือว่ากูต้องอัพนานแล้วเนี่ย นะ ช้าเดียวไม่มีทีมงานทีมงาน ไปคนเดียว นิดเดียวก็เสียวได้เอง อ้าวแม่งกูลืมไปว่ากลางคืน นี่เข้าไปมืดตื้อๆเลยเนี่ย ให้ตายเลย มืดแน่ๆ เฮ้ยอยู่ไหน เฮ้ย กูต้องว่ายน้ำไกลมาก อ๋อไม่ใช่ อยู่ไหนอะ เฮ้ย อ๋ออยู่นี่เมือง ก็ต้องว่ายน้ำอีก ผมยังเห็นรถตรงนั้นอยู่ เดี๋ยวนะแม่งมีตึกเยอะอ่ะ เดี๋ยวนะ รถบังคับยังไงฮะ ขึ้นรถแต่บังคับรถไม่เป็น เฮ้ย ใครวะ เฮ้ยเดี๋ยวกูขึ้นรถก่อน กูขึ้นรถก่อน เยี่ยม ทำแบบนี้ก็ไม่บอกกู โอ้โห อ่ะ เออ ซอมบี้ก็ไม่กลัวแล้วเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เยอะเกินแม่ง มืดด้วย อ๋อกูชนอะไรเนี่ย อ้าว อ๋อชน นี่แม่งชนอะไรวะ แม่งมีรถแต่มืดชิบหาย เราต้องออกจากหมู่บ้านนี้ก่อน เฮ้ย รถกูน้ำมันเต็มถังเว้ย เฮ้ยเฮ้ย ชิบหายแล้ว ออกมาแม่งเกือบตายอะกู แม่งได้กระทะมาแล้ว จะได้เป็นเชฟกระทะเหล็ก โอ้โห ค่ำมืดมาก มืดมาก มาเป็นขโยงเลยครับพี่น้องครับ เราก็มืดมาก เราก็ จัดการมันแบบนี้แหละฮะ เอาสิครับพี่น้องครับ มองอะไรไม่เห็นเลย ขนาดตัวผมยังมองไม่เห็นเลยครับ ทำไมไม่สว่างไงวะเนี่ย อะไรอะสว่าง เสียงอันนี้เสียง โลนี่แหละ แม่ง ไม่รู้จะทำเหี้ยอะไร เฮ้ยได้หมวกซันต้ามาแล้วซันตาคลอส แหม รู้สึกภูมิใจและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง เราต้องรอตรงนี้ให้เช้าอะ เราต้องรอจนเช้าตรู่เลย เฮ้ยนี่กูต่อยกับมือเหรอ เอากระทะเนี่ยแหละ มันไม่ตายสักทีอะ เรามีรถแล้ว เดี๋ยวเราจะไปขี่รถใหม่ครับ เราจะได้เดินทางไปเมืองอื่นแบบง่ายๆหน่อย แต่ปัญหาเราต้องหาน้ำมันด้วย หรือว่ารถที่เราจอดไว้มันจะหายหรือเปล่าวะ แม่งลืมคิด เผลอๆมันหายไปแล้วด้วยซ้ำเนี่ย อยู่ไหนซอมบี้ มีปะ มันนี่ เฮ้ย อะไรอ่ะ กูนึกแล้ว มันมีอีกนี่ว่ะ ฮะมันเกลือที่อะไร เกลือที่อะไรเมื่อกี้ มีแล้วอ่ะซันต้า มันไม่เอาแล้ว คือ เอาไงดีครับกับความมืด มันมืดมาก มืดแบบนี้กูเครียดเลยครับ เฮ้ยต้องอยู่บนรถนี่แหละ ตอนนี้ผมอยู่บนรถใช่ไหม รู้สึกงงกับตัวเองครับตัวเองมืด นี่เราต้องยืนแบบนี้ครับเราจะได้รู้ว่าเรา เป็นมนุษย์นะ มนุษย์ที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเองครับ ไม่เหมือนดาวบนท้องฟ้านะ ดาวใช่ไหมเนี่ย ตอนนี้เวลาครับ เพิ่ง 4 ทุ่มครับ โอเคคลิปนี้เราต้องจบแบบเร็วๆอีกใช่ไหมเนี่ย คือมันมืดเราจะไปไหนต่อไม่ได้ครับบอกตรง เอาว่าเราได้ฟาร์มซอมบี้เล็กๆน้อยๆแล้วก็ได้กระทะเชฟกระทะเหล็กมาแล้ว นะฮะเราจะไว้ปรุงอาหารกันคือเอาเนื้อซอมบี้ย่างอะไรประมาณนั้น โอเคไม่เป็นไร เรามาได้แค่นี้นะค่ำคืนนี้เราก็ไว้เจอกัน part ใหม่ part ต่อไปก็แล้วกันนะครับบ๊ายบายครับผม
ดูคลิปจบอย่าลืมกดไลค์หรือเม้นใต้คลิปนะฮะ แต่ถ้าชอบมากกดแชร์คลิปไปได้เลย แต่ถ้าหากสนใจติดตามข้อมูลข่าวสารกด Subscribe หรือรับสมัครข้อมูลนะครับผม